ไม่มีจะไปห้อง มีไปห้องใช่ไหม
โย่
เมียก็ไปเอาเงินกลับบ้านก็ไปเอา เนี่ย เออไปไหนวะ เองก็ต้องไปอยู่แล้วต้องอยู่แบบ พอเริ่ม บ้าน
ร้อยสามสิบแปดไมล์
ไปไหน ผมบวกไม่ได้ผมจะไปเอาเงิน แฟนไม่ได้ แฟนไม่ได้บอกแฟนจะไปเอาเงินแฟนไม่ได้ตั้งไปห้องแล้วพาเพื่อไปเพื่อจะไปเอาเงินแฟนเอาเงินแล้วก็กลับนี้แล้วบอกว่าเอาเงินแค่นี้ แฟนไม่ ไอ้ที่วกมันบอกว่าพอค่ำตอนนี้ พอเย็นค่ำก็ไปฝาก ฝากของนี้ นึกว่าทำไม
เตียงแดงแล้ว
แฟนก็ขับรถลงไปจะไปทำไมอ่ะ
เออวันนี้ทีมแดง
ผมไม่ได้ไปเอาเงินทำไมถ้าแฟนขับรถเนี่ยก็บอกแล้วว่าแฟนไป ผมก็บอกว่า
แดงทำกันเลย
แต่ไม่ได้บอกว่าวก
มาในทีมแดงครับวันนี้ครับ เลือดหมูครับ อันนี้เลือดหมู
บอกว่า
อ่าฝนตกเลยครับ
ไปนอนรอเสร็จแล้วกลับ ข้าว เสร็จแล้วก็รอเปิดร้านแต่ตอนนี้ไหมไปห้องแล้ว เอาเงินเอาเงินกลับมาบ้านไป ออกไปหาฝากรอเวลาตอนเย็นก็บอกว่าฝากให้
โอเค
ของนี้
ร้อยยาง
แฟนไปเอาไปบอกไปเอา
พร้อมแล้ว
ไปจะบอกว่าจะ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ไปนอนก่อนไปนอนไปนอน
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เนี่ยเตียงแดงกันหมดแล้ว
ค่ำอีกแล้วมืดอีกแล้ว
บาย <laughs>
หาหาที่นอน
โอ้โห ยกล้ออีกแล้ว ยกล้อ <laughs> ล้อ
โดดเหมันกบเลยเนาะ
ล้อไหม้แล้ว ล้อไหม้แล้ว
<laughs>
โอ้ย ทำไมอยู่ๆมันฝนตกอ่ะ เฮ้ย อยู่ก็แบบ มืดแล้วก็ตกเลยเหรอ่ะ โอ้ อยู่ๆก็ฟ้ารั่วลงมา เมื่อกี้สว่างสว่างอยู่เลยอ่ะ อยู่ๆก็มืดตึ๊บ ไอ้ยะ อ๋อ เตียงอยู่ซ้ายเหรอ มาไหนวะ โอ้โห
เอาแล้วเสียงฟ้าร้องแล้ว
เสียงฟ้าก็ร้อง
ทำ
โอ้โห ฟ้าผ่า
โอ้
อืมฟ้าผ่าเลยอะ ปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บ
ฟ้าผ่ามืดเลย
ฟ้ารั่วแล้วฟ้ารั่ว อืมเสียง
เวลาดีสี่ทุ่มหรือเปล่า สามทุ่ม
สี่ทุ่มเหมือนเดิมเวลาดี
<laughs> โอ้โห
เสียงน่ากลัวจัด
เออว่ามีคนคอมเมนต์มาบอกรถรถสีแดงอะไรนะรถสีแดงเสียงดังจังเลยครับ
<laughs>
โคตรฮาเลย
สีแดงอะรถนุกอะ
ใช่ไหมสงสัยคุณนุกแน่เลย
สีแดงอะมีคันเดียว
เสียงดังยังไงผมเข้าไปดูคลิปแล้วไม่เห็นเสียงดัง
ผมก็ถามว่าเสียงพูดหรือเปล่าเสียงเสียงคนขับหรือเสียงรถ
<laughs>
โอ้โหฟ้าผ่า ผมดึงพวกโปรมอสออกหมดแล้วเนี่ยแม่งกินพื้นที่เยอะ <laughs> ดึงออก
ปอป่า
ใช่เวลาดีสี่ทุ่ม โอ้ข้างล่างก็เทาเว้ย ข้างบนก็เทาข้างล่างก็เทา ให้ตายสิ อุ้ย โอ้โหชนอีกเหรอ ลักไก่ก็ชน
<laughs>
ผมว่าจริงๆมันแบบมัน summon มาให้เราอยู่แล้วอ่ะ มันมันไม่ใช่แบบพอดีนะมันมันกะอยู่แล้วว่าต้องเจอกันพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อุ้ยเฮ้ยชนทีเดียวเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ <laughs> ผมขับเท่าไหร่วะ โอ้โห ชนทีเดียวหัวยี่สิบสองสินค้าเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ข้างหน้ารถติดอะไร
โอ้ ให้ตายสิ
เอ ไอ มันชนกันแล้วมั้ง
เอ ไอ สองค่ายเปิดศึกกันอีกแล้ว ถ้าเกิดใส่มอดเครื่องนี่ไอบิโก้วิ่งทันแน่นอน ตอนนี้เครื่องเท่ากันแล้วไงวิ่งทันแล้ว
ยังไงก็ไม่ทัน
อืม
อือฮึ
เออติดอะไรอีกแล้ว
รถติดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยโห อยู่พี่ก็เบรก ไปครับไปครับ รอบนี้เท่าไหร่ครับคุณน็อตสิบสองอ่ะรอบนี้
ฮะ
รอบนี้สิบสองไหม
สิบสาม
อ๋อ
เหลืออีกรอบหนึ่ง
ชิวชิว
ลูกค้ามากันลูกอะ
อ้าว
ลูกค้ามาก็จอดเนี้ย
แยกหน้าชิดขวา
โอ้โห
เฮ้ย
นิด
เอาเรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ยไม่จบไม่จบ
รอบ ไม่น่าทักเลยนะรอบที่สิบสองจริงด้วย
เออ
<laughs> ไม่น่าทัก เออ
โค้งขึ้นมาแตะคันเร่งแรงไปหน่อยแม่งเหินไปนู่นเลย
อ๋อ
ถึงอยู่แล้ว
ต้องไอวีโก้แล้วคุณน็อตนี่ไอวีโก้
เหินไปนู่นเลยเดี๋ยวโอ้โห สองข้างทาง รอให้ครับ
หาหางานรอเลยครับ
นี่ เอาสลิงมาดึงก่อน
เรียบร้อยฮะ
ต้องเรียกรถลากไปคันหนึ่งมาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ซิ่งจัด
เรียบร้อยเลย
ถึงอยู่แล้วนี่
เรียบร้อย
สี่สิบโลเอง
เออ
เรียบร้อย
สายซิ่งคนในคอมเมนต์เขาบอก
ฮะ
ไม่ได้ยกนะเมื่อกี้แบบมันมันโค้งอะไรนะมันโค้งมันโค้งมันโค้งหนักใช่ป่ะแล้วทีนี้แตะคันเร่งไปนิดนึงอ่ะมัน
สายซิ่ง อ๋อ
มันลอยนิดนึงมันหลุดเลย เราพลิกพลิกไม่ทันไงหลุดเลย
สมหญิงไงสมหญิงนี่คอมเมนต์อยู่ สายซิ่งครับสมหญิง
กระโดดกระเด้งเลยทีเดียว
คันนี้ ช่วงล่างเขาดีฮะอันนี้เบรกดี แต่วอลโว่ผมว่ามันไอ้นี่ง่ายนะมันมันพลิกง่ายเคยขับหลายรอบแล้ว ยิ่งไอ้วอลโว่สี่นี่แหละ
ถ้าช่วงล่างดีๆ ช่วงล่างดีๆต้องสแกนเนียเลย
เออ ต้องไอวีโก้เนี่ยดี
อืมหนึบๆเลย
แต่ช่วงล่างไอวิโก้ดีกว่านะ
ดีไอวีโก้ดี เวลาเบรกมันจะรู้แบบกดเบรกปุ๊บเนี้ยมันมันไม่ มันมันไม่บิดอ่ะมันจะแบบอยู่ตรงๆเลย
ใช่
ไม่จบงาน
<laughs>
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยฮะเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยฮะ
สิบสองงาน
เหมือนเดิม
มันจะสิบสามงานอยู่แล้วเจียว
<laughs> เออ
อยู่เมืองไหนเนี่ยโอ้รัดมาเมืองนี้เลย
เฮ้ยอะไรวะโอ้ยเครื่องเครื่องจะดับ
นะ ซิ่งจัด
เออลิงจัด
เครื่องดับนะ
เจอชนกลางลำไปทีนึง
เข้าห้องน้ำก่อนนะปวดท้องอ่ะ
ครับ
โอ้
โอเค
กินมะม่วงเมื่อวานนี่เป็นเรื่องเลย
อ่าของคุณวิทย์ผู้ติดตามเพิ่มอีกแล้ว
อ๋อ ผู้ติดตาม ขอบคุณครับ ติดตามทีเดียวพอนะครับ กดติดตามรอบเดียว
ต่อไปเลยครับสองที
เออ <laughs> กดหัวใจรอบเดียวติดตามรอบเดียว โอเค ถ่ายรูปถ่ายรูป นี่รถแบบ ลายลิง ลิงถือลูกท้อ โย่ อ่า
ลิงคุกฝุ่น
ใช่ ซาซึงหงอคง Good work <laughs> เจอ เอ ไอ สอยกลางลำเลย จะลักไก่ซะหน่อยนะมันสอยซะกลางลำ